สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีนางนิพาพันธ์หมู่แก้ว อายุ 33 ปี ถือทะเบียนสมรส เข้าไปบุกงานแต่งของเจ้าบ่าวสาวคู่หนึ่ง โดยระบุว่าฝ่ายชายคือ10ตำรวจเอกสรัญยู หมู่แก้ว อายุ 34 ปี ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยนาท สามีของเธอที่จดทะเบียนสมรส และอยู่กันมา 16 ปี มีลูกด้วยกัน2 คน แต่แอบมาแต่งงานกับสาวอื่น จนเกิดภาพที่มีการโต้เถียงกับฝ่ายชาย ที่เธอระบุว่าเป็นสามี แต่ฝ่ายชายและเจ้าสาวกลับทำท่าทีไม่รู้ร้อนรู้หนาว และไล่เธอออกจากงาน ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมานั้น ล่าสุดเวลา 21:30 น.วันที่ 19 กุมภาพันธ์ ทางทีมข่าวสามารถติดต่อขอพูดคุยทางโทรศัพท์กับเจ้าสาวตามคลิปได้เป็นครั้งแรก ซึ่งเจ้าสาวคนดังกล่าวเปิดเผยว่า ตนรู้จักและชอบพอกับตำรวจหนุ่มมาระยะหนึ่ง ด้วยความรักที่มีให้กันจึงยอมทำในสิ่งที่รู้ตัวว่าผิดเรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงการจัดพิธีแต่งงาน แต่เมื่อเรื่องเกิดขึ้นมาถึงขั้นนี้แล้ว ตนเองก็อยากขอโทษสังคม ขอโทษครอบครัวทางเมียหลวง และขอโทษพ่อแม่ ญาติของตนเอง โดยเรื่องนี้ตนกับตำรวจหนุ่มขอรับผิดชอบไว้เอง ขออย่าไปโทษ หรือมองครอบครัว หรือเครือญาติของตนว่าไม่ดี หรือรู้เห็นเป็นใจ หญิงสาวรายนี้กล่าวด้วยว่า ตนได้รับผลจากการกระทำของตัวเองแล้ว ทั้งอายทั้งเครียด และต้องตกงาน เพราะทางร้านทองที่เป็นนายจ้าง ได้ประกาศให้พ้นสภาพพนักงานอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งตนไม่โทษใคร ขอโทษตัวเอง แต่ก็ยืนยันว่าที่ทำไปทั้งหมด เพราะความรักที่มีต่อกัน ส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ยังไม่คิดอะไร เพราะยังเครียดและวิตกกังวลกับเรื่องที่ต้องเผชิญในวันนี้ จึงออกมาขอโทษอย่างจริงใจ และที่บ้านของเจ้าสาวคนใหม่ที่ใช้จัดงานแต่งอยู่ที่ตำบลท่าชัย อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท ภายในบ้านมีซุ้มดอกไม้ในงานแต่งประดับอยู่ ส่วนญาติทุกคนกำลังยืนพูดคุยกันอย่างตึงเครียด แม่ของเจ้าสาวยืนคุยโทรศัพท์น้ำตาไหล ญาติคนหนึ่งเดินเข้ามาหาทีมข่าวช่องวัน พร้อมเปิดเผยว่า ทุกคนในครอบครัวอยู่ในอาการเครียดเป็นอย่างมาก จับต้นชนปลายไม่ถูก และยังเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ขอยืนยันว่าเจ้าสาวและญาติของเจ้าสาวทุกคนไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าบ่าวมีครอบครัวแล้ว ตอนนี้ทางญาติกำลังปรึกษากัน เพื่อหาทางออกของปัญหานี้ พร้อมย้ำว่าบางประเด็นที่ฝั่งภรรยาหลวงพูดออกไปก็ไม่เป็นความจริง และคนในโลกโซเชียลหลายคนก็เข้าใจผิด หากเจ้าสาวพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง ทั้งนี้นักข่าวพยายามโทรหา10ตำรวจตรีคนนี้หลายครั้ง ปรากฏว่าเจ้าตัวยังไม่ยอมรับสายทีม ขณะที่เพื่อนสาวร่วมงานของเจ้าสาวเปิดเผยว่ารู้สึกสงสารเพื่อนเป็นอย่างมาก หลังจากที่เกิดเหตุได้โทรศัพท์ไปสอบถาม เจ้าตัวอยู่ในอาการเครียดอย่างหนัก ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้ และไม่ฟันธงว่าเพื่อนท้องก่อนแต่งหรือไม่ ขณะที่แม่ค้าอีกคนเปิดเผยว่า ตนเองเห็น10ตำรวจตรีคนนี้มารับมาส่งว่าที่เจ้าสาวเป็นประจำทั้งเช้าและเย็น ทั้งคู่แสดงออกเหมือนคนรักกันทั่วไป ยอมรับว่ายังรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และล่าสุดรายการโหนกระแสทางช่อง 3 HD โดยผู้ดำเนินรายการหนุ่มกรรชัยได้เชิญจอยซึ่งเป็นเมียหลวงบุกงานแต่งงานสามี ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในตอนนี้ มาเปิดใจพูดคุยในรายการ โดยจอยเปิดใจว่าตนแต่งงานอยู่กินกับสามีมากว่า 16 ปีแล้ว มีลูกด้วยกัน2 คน คนโตอายุ 15 ปี คนเล็กอายุ 5 ปี และคืนวันเกิดเหตุ ราวๆเที่ยงคืน เขาแต่งเครื่องแบบบอกจะไปเข้าเวร ตนก็ถามว่าจะไปจริงๆใช่ไหม เลือกทางนี้จริงๆใช่ไหม ส่วนเรื่องของการที่บุกไปงานแต่งงาน ในคลิปที่ปรากฏนั้น เนื่องจากมีคนมาบอกว่าสามีกำลังจะแต่งงาน หลายคนมาบอกก็ไปเพื่อพิสูจน์ว่าจริงไหม ไปให้เห็นกับตา โดยมีคุณแม่ของสามีก็ชวนไปดูให้เห็นกับตา ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่ทราบมาก่อนว่า ลูกของเขามีหญิงอื่น และคลิปที่แชร์ในโลกโซเชียลนั้น เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนหน้าที่ตนจะไปที่งาน ซึ่งแม่ได้บุกเข้าไปก่อนแล้ว ตนก็เพิ่งรู้ตอนคลิปที่เขาแชร์มาตอนนั้น ซึ่งในเวลาต่อมาเมื่อไปถึงงาน ตนก็ได้พูดกับสามีอีกครั้ง ว่าจะเลือกทางนี้จริงๆใช่ไหม เขาก็เงียบ และบอกว่าใครไม่ใช่แขก ก็ออกจากงาน ซึ่งเขาไม่ยอมรับความจริงว่าอยู่กินกับเรา ขณะที่ฝ่ายหญิง ตนก็ไม่ได้พูดอะไร ตนก็ชี้แจงนั่นแหละว่า จะแต่งจริงเหรอ แต่งก็ได้ แค่แต่งนะ เพราะใบจดทะเบียนสมรสก็ยังอยู่นี่ ยังไม่ได้หย่ากัน ก่อนหน้านี้ตนเคยจับได้ครั้งหนึ่ง ก็ได้ขอให้เขาเลิกกับผู้หญิงคนนี้ แต่ผู้หญิงก็ไม่เลิก ตนเคยให้ทนายทำหนังสือเตือน หรือพฤติกรรม ซึ่งเขาก็ได้รับจดหมายเตือนแล้ว แต่ก็ยังนิ่งเฉย เบื้องต้น ตนกับทนายเตรียมฟ้อง เรียกค่าทดแทนฝ่ายหญิงแล้ว 300,000 บาท เมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่า หากสามียอมเลิกกับผู้หญิงคนนั้น แล้วกลับมาอยู่กินกันตามปกติ จะว่ายังไง ซึ่งจอยก็บอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆ มีปัจจัยหลายๆอย่าง มาเกี่ยวข้อง ทั้งเรื่องลูก ซึ่งตอนนี้ก็ยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ อีกทั้งตนอยู่กับครอบครัวสามี ทั้งแม่และพ่อสามีก็รักตนมากๆ ตอนนี้ตนก็ยังให้คำตอบไม่ได้ ว่าจะเอายังไงต่อ ณ ตอนนี้ยังไม่หย่า ไม่ว่าเขาจะกลับมา หรือไม่กลับมา ก็ยังไม่หย่าในตอนนี้ และล่าสุดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 โดยพันตำรวจเอก ปฏิกร หานหัตถกิจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยนาท ยังขอไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แต่เปิดเผยข้อมูลเพียงสั้นๆว่า วันนี้ตำรวจหนุ่ม คนที่ไปเป็นข่าวดังกล่าว ขอลาราชการไม่ได้เดินทางมาทำงาน และขณะนี้ได้รับทราบเพียงข้อมูลจากสื่อมวลชนที่มีการนำเสนอข่าวเท่านั้น ซึ่งตรงนี้หน่วยงานต้นสังกัด คือสถานีตำรวจภูธรเมืองชัยนาท ได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว หลังจากนี้ก็จะเรียกฝ่ายชายที่เป็นตำรวจ และฝ่ายหญิงซึ่งเป็นภรรยาที่มีทะเบียนสมรส มาสอบสวนข้อเท็จจริง ตรวจสอบเอกสารใบทะเบียนสมรส เรื่องนี้ไม่ใช่คดีอาญาแต่เป็นความผิดทางวินัยต้องดูว่าเข้าระเบียบข้อไหนถึงขั้นจะไล่ออกจากราชการหรือไม่ แต่หากถามว่าผิดหรือไม่ตอบได้เลยว่าผิด แล้วขั้นตอนจากนั้นก็จะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบต่อไป หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านของตำรวจหนุ่มที่ปรากฏในคลิปที่ภรรยาบุกงานแต่งซ้อนได้พบกับบิดาซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจบำนาญโดยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าเมื่อวานลูกชายกลับมาบ้านพักหนึ่งผมได้อบรมแล้วก็ไปไหนแล้วไม่รู้ก็พูดไปแรงด้วย จากเรื่องนั้นก็มีระแคะระคายมาจากเพื่อนๆที่พูดต่อกันมาบ้างมีคนโทรมาบอกว่าทางฝ่ายผู้หญิงเขาออกข่าวว่าเขาจะจัดงานแต่งทางภรรยาผมกับลูกสะใภ้เขาอยากรู้ว่าจริงหรือไม่จึงไปดูกันถ้าไม่จริงก็กลับ และก็ปรากฏตามคลิปนั่นแหละ ก่อนหน้านี้ครอบครัวของลูกชายเขาอยู่ดีกันดีมาตลอดจากเหตุการณ์เมื่อวานตอนเที่ยงคืนลูกชายแต่งเครื่องแบบเสร็จแล้วบอกเมียเขาว่าจะไปเข้าเวรพอเช้ามาก็เกิดเรื่อง ถึงตอนนี้ไม่ได้มีปากเสียงอะไรกันเจตนาทางลูกสะใภ้ต้องการให้ฝ่ายหญิงทางโน้น รู้ว่าผู้ชายเขามีลูกแล้วมีเมียแล้ว จดทะเบียนสมรส อยากให้ทางโน้นเลิกลาได้ยินลูกสะใภ้บอกว่า ทางฝ่ายโน้นโพสต์ยั่วจะเอาชนะเมียหลวง จะเอาให้ได้ แต่ประเด็นที่ว่าฝ่ายหญิงท้องหรือไม่นั้นตนไม่ทราบ ซึ่งเมื่อวานลูกชายกลับมาบ้านประมาณ 11 โมงเช้า ก็ได้บอกกล่าวเขาไปว่าทำแบบนี้เป็นสิ่งไม่ดีไม่ถูกต้อง เราเป็นข้าราชการตำรวจต้องมีวินัยพ่อเองเป็นตำรวจมากกว่า 30 ปีแล้ว เรื่องจริยธรรมมันต้องมี ถ้าจะอยู่ด้วยกันเฉยๆเราก็ไม่ว่า ไปไปมามา มันจะไม่มีเรื่องมีราวแต่มาตกแต่งแบบนี้ข่าวมันดังใครๆก็รู้หมด โซเชียลมันไวพอรู้ปุ๊บ ทางแม่เขากับสะใภ้จึงไปในงานเกิดเรื่องตามคลิปเรื่องงานแต่งครั้งนี้ทางลูกชายไม่ได้บอกเลยหนีไปแต่งแบบไร้เหตุถึงบอกเราก็ไม่ไปเพราะเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ทางฝั่งลูกสะใภ้เองเขาไม่คิดจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับสามีเขาเพราะหากเขาถูกออกจากงานจะไม่มีใครหาเลี้ยงครอบครัวซึ่งมีลูกด้วยกัน2 คน